สวัสดีครับ พีเพ นะครับ พีเพ จะเป็นเกมตัว อาร์ โอ วี ในการปรับสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม กับเจ้าตัว Infinix GT สามสิบ Pro กับ Gaming Phone ที่สเปคจัดเต็มมากกับราคาที่โคตรคุ้มในปี สองพันยี่สิบห้า จาก Infinix ตอนนี้ตัวเริ่มต้นรุ่นแรม แปด กิก บวกเพิ่ม แปด กิก กับความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาโปรโมชั่นคือ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผมตัวนี้ให้มา ซี พี ยู บอกเลยว่าแรงจริงครับ ดับเบิลยู แปดสามห้าศูนย์ Ultimate มีตัว trigger ทำให้เราในการควบคุมปุ่ม แอล อาร์ ได้อย่างง่ายดายจริงบริเวณด้านข้างของตัวเครื่อง ถือว่าทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้ที่เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งผมราคาอาจจะเรียกว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรครับ หน้าจอบอกเลยว่าสีสันมีความสวยงามจริงครับ ซึ่งพีชอบหน้าจอของตัวนี้มาก ถือว่า Infinix ทำออกมา perfect มาก กับหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว หนึ่งจุดห้า เค หน้าจอ AMOLED ครับ ทัชกดบอกเลยว่าทัชกดง่ายดายจริงครับ นี่ หรือว่ากราฟิกครับ บอกเลยว่าสวยสดงดงามจริงตัวนี้ครับ โห อย่างสวย กราฟิกสวยจริงครับ ก็การแสดงผล P ปรับเป็นทุกอย่างเป็นสูงมาก คือเครื่องนี้รองรับทุกอย่างของเกม อาร์ โอ วี ของ Android ที่สามารถปรับเป็นคำว่าสูงได้ แล้วก็สูงมากได้ แล้วก็สูงมากเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้ แล้วก็มีโหมด Soft Light ผมตัวนี้ให้เรามาจัดเต็มจริงครับ นี่อันนี้ P ปรับเป็นสูงสุดของตัวเครื่องที่รองรับนะครับ มาดูว่าในการเล่นเกม อาร์ โอ วี ในการปรับสูงสุดจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับผม คือทัชดีมาก อันนี้ขอชื่นชมในการทัชครับ มาดูว่า frame rate และความนิ่งจะเป็นอย่างไรผมตัวนี้นะครับ คือบอกเลยว่าเข้าเกมเร็วมาก อันนี้ขอชื่นชมครับ โห คือลำโพงแบบลำโพงเสียงดีมาก ลำโพงสองตัวผมตัวนี้ให้มานะครับ นี่ กราฟิกบอกเลยว่าอย่างแจ่มมาก ตรงๆนะ คือดูดีมากครับตัวนี้ feeling การ touch ก็ดีมาก พี่รู้สึกว่า touch ดีผมแล้วก็มีตัวนี่ครับผม X Boost ครับ ตอนนี้ X Boost ผสมผสานในการใช้งานกับตัว เอ ไอ ครับทำให้สามารถทำการปรับต่างๆได้อย่างง่ายดายหรือว่าปรับปุ่มของ จี ที Trigger ซึ่งสามารถเปิดการปรับได้ เช่นเราเล่นเกมนี้เรากดปุ่ม Trigger สามารถทำการปรับได้ผมบอกเลยว่าให้มาดีจริงกับปุ่ม Trigger ผมตัวนี้นะอันนี้ขอชื่นชมนะครับผมนี่เราก็ตั้งค่าผมตัวปุ่มได้ เช่นจะเอา L ไว้ตรงไหน แล้วก็ทำการตั้งค่าได้ เอา R ไว้ตรงไหน เราตั้งค่าได้ผมบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาดีจริงครับนี่ครับผมเราก็ตั้งค่าผมตามที่เราต้องการนะผมตัวนี้นะครับ มาดูว่า อาร์ โอ วี จะเป็นอย่างไรนะครับ พี่ชอบ body มากอะรู้สึกว่า body อะมันมันสวยแล้วมันก็น้ำหนักถือว่าเบาครับผมในการจับผิวสัมผัสบอกเลยว่าออกแบบได้อย่างลงตัว ถือว่า Infinix ทำออกมาได้อย่างดีนะ อันนี้ขอชื่นชมนะครับโอ้บอกเลยว่าหน้าจออย่างสวยครับ คือหน้าจอสวยงามจริงอันนี้ขอชื่นชมเลยนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แล้วผมปุ่ม แอล อาร์ ผมเราจะทำการกดได้นะครับผม แล้วแต่เราจะตั้งนะครับผมนี่เรากดได้ นี่ส่วนมากผมบางเกมก็ตัว skin ก็แล้วแต่คนชอบเนาะแต่พี่รู้สึกว่าปุ่ม แอล อาร์ ก็ให้มาโอเคอยู่นะครับผมตัวนี้นะนี่โห frame rate นิ่งมากเฮ้ยร้อยยี่สิบเฟรมตอนนี้อ่ะบอกเลยว่า frame rate นิ่งจริงครับ
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทำออกมา perfect มากอันนี้ขอชื่นชมนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมแบบคิดดูยังนิ่งอยู่เลยอะตอนนี้สุดยอดจริงครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ perfect perfect ครับบอกเลยว่าสบาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ ลำโพงก็เสียงดีอะผมหน้าจอก็รู้สึกว่าขอบจอมันบางอะทำให้ในการทัชอะคือดีจริงเอ้ย Infinix พัฒนาเยอะมากนะ ปีนี้ถือว่าสุดยอดจริงอันนี้ขอชื่นชมครับ คือพี่รู้สึกว้าวมากกับเกม อาร์ วี เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมอะ ความร้อนนี่บอกเลยว่าขึ้นชื่อว่าจะจัดการความร้อนดีแน่นอนผมตัวนี้นะครับ หน้าจอสู้แสง สี่พันห้าร้อย นิตผมตัวนี้นะครับ หน้าจอโคตรสวยอะ
Executed.
โอ้หน้าจอทัชดีมาก อันนี้ขอชื่นชมตัวหน้าจอครับ
ขอโทษด้วยป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี An ally has been defeated.
ปุ่ม แอล อาร์ นี้เราผมสามารถทำการย้ายปุ่ม แอล อาร์ ได้ครับตัวอย่างเช่นพี่จะใช้ปุ่มตัวนี่ครับผมนี่เราก็ทำการแก้ไขปุ่มตัวปุ่มได้นะครับผมเช่นเอาปุ่ม L เป็นตัวนี้พี่ก็กดครับหรือว่าเอาปุ่ม เอาปุ่ม R ไว้ทำการใช้งานตัวนี้นี่ครับผมพี่ก็ทำการกดครับตกลงนี่ครับผม นี่ไหม นี่ แล้วแต่ตัว skill นะผมของตัวละครนะครับ นะครับผม นี่เราก็ทำการช่วยได้เยอะครับผม นะครับผม เอ้ยทัดดีทัดดี
กำลังถูกส่งออกไป
คือปรับได้ทุกเกมนะครับผม ดูดีมากเลยครับผมบอกเลย โห คือเสียงโคตรแจ่มเลยครับ
An enemy has been defeated.
โอ้ทัชโคตรดีอ่ะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill. Your team has destroyed a tower.
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับผม
An enemy has been defeated.
บอกเลยว่าทัชอย่างแจ่มครับตัวนี้นะครับ ดูดูโอ้ทัชโคตรดี อีกนิดเดียวครับผมตัวนี้ จัดการความร้อนดีมากครับ แบตก็ถือว่าอึดครับ โห
An enemy has been defeated.
ดูกราฟิกครับ ทำออกมาถือว่า โอ้ frame rate นิ่งมาก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ โอ้ถือว่าสุดยอดมาก อันนี้ขอชื่นชมครับ ตอนนี้แบตก็อยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าแบตใช้ได้นะนี่ อึดนะนี่
An ally has been defeated. Ultimate. Ultimate. An enemy has been defeated. Double kill.
โอ้บอกเลยว่าทัชโคตรดีอ่ะ จัดการความร้อนก็ดีครับ ลำโพงเสียงดังฟังชัดมาก Infinix ทำตัวนี้ออกมา perfect จริงครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยครับ คือหาได้ยากนะ กับมือถืองบแบบ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอย่างเงี้ย หรือว่าเรทราคาไม่เกิน แปดพัน เงี้ย ที่แบบว่าเล่นเกม อาร์ โอ วี แล้วแบบปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้อะ แต่ว่า ซี พี ยู แรงจริงครับตัวนี้
Shut down! Your tower has been destroyed.
โห ทัดโคตรดี นะครับผม พี่ชอบในการกดในการทัดมาก รู้สึกว่า เหลือๆครับ แบตครับตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ จัดการความร้อนดีหากเปิดได้ขนาดนี้นะ บางรุ่นน่ะเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมน่ะร้อนจริง แต่อันนี้จัดการความร้อนดีมาก อันนี้ขอชื่นชมครับ
Bloodbath!
จงสู้อย่างชาญฉลาด โจมตี ได้เลย เอาไปกิน นี่คือลูกศรของ
Dominating! Your team has destroyed a tower. Onslaught. Legendary!
โหทัดดีมาก
Double kill! Your team has destroyed a tower.
ดูทัดเดียว
Legendary! Bloodbath! Your team has destroyed a tower. Dominating!
ถือว่า ทัดดีจริงครับ perfect นะสำหรับพีนะครับผม ซึ่งพีนะผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ผมสวัสดีขอบคุณครับ ยืนยันจากพีเลยว่าเล่นเกม อาร์ วี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ถือว่า smooth จริงครับ